สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัย กลับมาอยู่พิษณุโลกแล้วชีวิตก็ลงตัวแล้ว เดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหนปุ๊บชีวิตมันจะแบบ ไม่ลงตัวไง เพราะเราเขาเรียกว่าติดสบาย อยู่พิษณุโลกแบบสบายๆเนี่ย เช้าตื่นมาไปทำอะไรสายหน่อยไปทำอะไร กลางวันไปทำอะไรเย็นไปทำอะไรค่ำๆไปทำอะไร ชีวิตมันแบบเขาเรียกว่าติดสุข พอติดสุขแล้วมันก็จะเกิดความขี้เกียจไม่อยากไปไหน แล้วครับตอนนี้ก็กลับมา สู่วงจรเดิมละ แต่คนที่น่าจะมีปัญหาจริงๆนะน่าจะจบชีวิตจริงๆนะก็คือคุณสามารถนี่แหละ คุณสามารถซึ่งเป็นลูกรักลุงป้อมนี่แหละ อดีตรองโฆษก พรรค พลังประชารัฐแต่ผมเอะใจนะคนระดับ คุณสามารถนี่ไปเป็นรองโฆษกได้ไงวะ มันต้องเป็นโฆษกพรรคสิวะ ใช่ปะ ก็ไม่รู้มันติดขัดอะไรอยู่ อย่าว่าจะเป็นรองโฆษกอย่าว่าจะเป็นโฆษกพรรคเลย เป็นเลขาธิการพรรคเป็นรองหัวหน้าพรรคยังได้เลยอะ แล้วที่ว่าจบชีวิตจริงๆยังไงก็กรณีของเสียงคลิปเสียงเท่านั้นแหละครับ ที่คุยกับบอสพรน่ะ จะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้มีการสอบสวนสืบสวนอะไรเลย ตำรวจ ก็ยังไม่ได้ไปจัดการเลยเอาไปเข้าเครื่องหาเหวอะไรก็ไม่รู้แหละมันต้องตรวจได้ว่ามันเป็น AI หรือเป็นเสียงใคร ก็ยังไม่มีผลออกมาเลย แต่พรรคพลังประชารัฐก็ร้อนๆหนาวๆก็ลา ปลดออกจากโฆษกพรรค ปลดจากรองโฆษกพรรค แล้วอย่างนั้นคุณไพบูลย์ซึ่งเป็นเลขาพรรค ก็ไปคุยกับคุณสามารถให้ลาออกจากพรรค คุณสามารถไม่ลาออก กูไม่ลามึงก็ขับกูสิ จริงๆแล้วเป็นผมผมก็ไม่ลาหรอกกูยังไม่ได้ทำอะไรผิดไงไม่ได้เสียงกูไงมึงดูปากกูนะไพบูลย์ ไม่ใช่เสียงกู แล้วกูจะลาออกจากพรรคทำไมล่ะมึงก็ขับออกจากพรรคสิ ใช่มา แล้วก็ไม่รู้ว่าลุงป้อมว่ายังไง ลุงป้อมสั่งการหรือว่าไพบูลย์คิดเองไพบูลย์คิดเองทำเอง จริงๆเหรอแล้วพวกรองหัวหน้าพรรคต่างๆก็เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้ากันไปเป็นแถวเลยทีเดียว เรื่องมันก็เงียบไปละกระแสคุณสามารถก็ไม่มีละเพราะสื่อมวลชนก็จะมาปั่นกระแสอื่นต่อๆมาในเรื่องดีไอคอนฟังแม่งเป็นอาทิตย์แล้วแล้วกูก็ต้องทนฟังข่าวนี้อีกเป็นเดือนแหละ ใช่ป่ะเดี๋ยวจะมีตัวละครโผล่ขึ้นมาทีละตัวสองตัวตัวสองตัว ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้กำลังจะเงียบสงบไปแล้วก็จะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นมา มีเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้พวกที่นักร้องเรียนทั้งหลายไปตบทรัพย์เขาอ่ะ ผมเป็นบอสพรผมก็แฉแม่งหมดเลยใครมาตบทรัพย์กูอ่ะ ไหนๆกูก็ติดคุกแล้วกูก็แฉพวกมึงทุกตัวเลย พอมึงมาไถเงินกูอ่ะกูอุตส่าห์ กว่าจะได้เงินมาแล้วมึงไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยมาไถเงินกูมาตบทรัพย์กูมึงก็ต้องพังไปด้วยแล้วกูก็อัดเทปไว้ทุกคน โทรศัพท์มาทางไลน์กูไม่คุยด้วย โทรศัพท์มาทางโทรศัพท์กูคุยด้วยพวกกูอัดเทปได้ แล้วมันมือพูดปากเปล่าก็มึงต้องมาพูดในห้องกูเพราะกูติด เครื่องดักฟังไปแล้ว นี่ คนจังคุณบอสพรแม่งไม่ได้ขี้ไก่หรอก ตอนนี้ก็เลยนะกูก็ติดคุกแล้วกูก็จัดการพวกมึงทุกตัวมึงระวังไว้ใครที่ไปเกี่ยวข้องไอ้มันเอาตอนนี้เล่นไอ้พวกนักร้องเรียนก่อน พอเล่นไอ้นักร้องเรียนแล้ว ตอนนี้ ไอ้พวกนักการเมืองก็เริ่มหนาวขี้กันไปแล้ว ไอ้พวก คนที่มาไถเงินพวกทนายพวกอะไรก็หนาว ก้นกันไปหมดแล้วล่ะ ก็ต้องสงบปากสงบคำ แล้วยังไงอะที่คุณสามารถจบชีวิตอะทนายตั้มแม่งกัดไม่ปล่อยเลย ถ้าเป็นหมาก็เป็นหมาแบบ เป็นหมาที่น่ารำคาญไง กัดไม่ปล่อยไง ผมมาสันดานเดียวกับทนายตั้มกัดไม่ปล่อย กัดแม่งไปเรื่อยกัดเล็กกัดน้อยกัดใหญ่กัดกัดไปเรื่อยถ้ามึงมีเรื่องกับกูเนี่ย กูก็จะกัดมึงไปทั้งปีทั้งชาติจนกว่าจะตายโหงตายห่ากันไปข้างหนึ่ง เอาจริงทนายตั้มออกมาแฉเว้ย และคราวนี้ไม่ได้แฉธรรมดาเว้ยเอาเรื่องเว้ยดำเนินคดีตามกฎหมายเว้ย ไป DSI เว้ยไปทำอะไรเอาข้อมูลต่างๆที่คุณสามารถได้ทำไว้ ไปแจ้ง DSI ให้ตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี้แล้วก็คือ ข้อหาฟอกเงินนะเว้ยไม่ใช่ข้อหาคลิปเสียงแล้วข้อหาฟอกเงิน และมีพยานคนสำคัญด้วยซึ่งพยานคนนี้ ได้ โดนเขาเรียกอะไร DSI เขา คุ้มกันพยานเรียบร้อยแล้ว และคนคนนี้ก็เป็นคนใกล้ชิดคุณสามารถนี่แหละครับ มันแบบนี้แหละครับคนที่เราอยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยจะเป็นคนที่ฆ่าเรา ไม่ว่าเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลาน หรือไม่ก็ ไอ้พวกคนสนิทกระโปกซ้ายกระโปกขวาเนี่ยแหละคนขับรถนี่แหละ จะมาฆ่าเรา คนคนนี้ก็เป็นคนใกล้ชิดคุณสามารถและมาเป็นพยานปากสำคัญในกรณีฟอกเงิน และทนายตั้มก็ไปเก็บหลักฐานแล้ว ที่ไหนวะ ร้านไก่อะแมคโดนัลด์เปล่าวะหรือเคนตักกี้วะไม่รู้ก็ช่างแม่งมันไปเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วแสดงว่าเหตุเกิดที่ร้านไก่ นะ อ้าวจริงๆ แล้วยังไงต่อ ตอนนี้ก็หนาวขี้ไปเลยแล้วก็คุณศิระเจนจาคะออกมา ประกาศคนหายใครเจอคุณสามารถเขาให้10,000ถ้าบอกเบาะแสบอกที่อยู่ได้เขาให้10,000 10,000ไปรับจากเขาเลย ตอนนี้ก็หายเงียบไปเลยเนี่ยคนเราเคยออกมาปากกล้า ออกมาทำเรื่องแชร์ลูกโซ่เป็นประธานใหญ่เรื่องแชร์ลูกโซ่ ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลคนที่มีปัญหาโดนโกง แล้วเป็นยังไง เป็นยังไง โด่งดังขึ้นมาถึงเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เคยติดสอยห้อยตาม คุณสมศักดิ์เทพสุทินมาที่พิษณุโลก มีความมั่นใจตัวเองสูงเสียงดังฟังชัด ออกมาแจ้งเกิด ตอนมาปกป้องลุงป้อม แล้วก็มาโจมตีมาต่อว่า ผู้กองธรรมนัสอย่างเสียหายหาย จนผู้กองธรรมนัส ออกมาปราม แล้วก็ส่งไผ่ลิกออกมาชนด้วย ก็ไม่กล้าหือกับไผ่ลิก เพราะตอนนี้ไม่กล้าหือกับใครทั้งสิ้น เพราะว่าไงเพราะว่า มันมีปัญหาอยู่มาหือกับใครอ่ะ ก็โดนซ้ำจิ้มหายไว้ป่วงหมดเลย นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมก็อยากจะฝากไปถึงไอ้พวกที่เสนอหน้าอยู่ทางช่องโทรทัศน์เนี่ย ที่เป็นคนดีมีชาติตระกูลเนี่ย มาทำงานเพื่อความถูกต้องความยุติธรรมเนี่ย ที่มาแฉคนนู้นคนนี้ว่าบนคนเลวเอาเข้าคุกเอาเข้าคุกเนี่ยเอาคนดีเดอะไอคอนเนี่ย นั่นแหละมีออกมาเรียงหน้าแถวกระดานกันออกมาเลย เอาก็มาดูสิว่า
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดที่กูสั่งคือจะทำในสิ่งที่กูรัก กูไม่สนว่าใครจะด่าจะว่าที่กู
พวกมึงเป็นคนดีจริงกันหรือเปล่า อย่างผมนี่ผมไม่กล้าไปด่าใครว่าเขาโกงไม่ด่าไปด่าใครเขาต้มตุ๋น ไม่กล้าไปด่าใครหรอกครับ เพราะไอ้พวกที่ผมจะด่าน่ะดูแล้วแม่งเลวน้อยกว่าผม <laughs> จริง เรามันไม่ใช่คนดีอะเราเป็นคนเลวอะ อดีตเราก็เลวอะปัจจุบันก็เราก็ยังเลวอยู่อะอนาคต เราก็คงต้องเลวอ่ะ มันเป็นอยู่ในกระบวนสันดานอ่ะ เราจะไปกล้าด่าใครวะ ก็เป็นคนดีวะผมเคย ได้รับทาบทาม ไปเป็นรองหัวหน้าพรรคนะพรรคสุจริตชน และผมก็โอเคด้วยนะแต่ปรากฏว่า ก็ตั้งกรรมการบริหารพรรค ตั้งเรียบร้อยแล้วประชุมเรียบร้อยแล้วโหวตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งไปกกต.แล้วมีผมคนเดียวอ่ะ ที่กกต.ไม่ให้ผ่านเพราะว่า คือผมไป ลาออก หลังที่มีมติอ่ะ ก็คือตอนนั้นผมยังเป็นสมาชิกอยู่อีกพรรคหนึ่งอ่ะ ผมยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค สุจริตชนไง ก็เลยไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเลย แต่ใจผมก็คิดอีกทีว่าแม่งก็ดีเว้ย เพราะชื่อพรรคนี่แม่งแสลงหูแสลงหัวใจผมเหลือเกินพรรคสุจริตชน แล้วคนแบบแม่งทุจริตชนน่ะ ไปเป็นรองหัวหน้าพรรคผมก็แล้วมันก็จะขยับตัวอะไรแม่งลำบากนึกออกปะ ใช่ป่ะ โอเคอดีตเราก็อาจจะไม่ใช่คนดีแต่พอเรามาเป็นรองหัวหน้าพรรคสุจริตชนเราก็ต้องเป็นคนสุจริตหรือเปล่าวะ นั่นแหละก็ไม่ได้เป็นก็โอเค ก็ถือว่า โชคดีไม่ได้โชคดีสำหรับผมนะโชคดีของพรรคสุจริตชนเขา เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกมึงทุกคนที่ออกมาด่าคนนู้นออกมาด่าคนนี้เรื่องโกงชาติโกงแผ่นดินเรื่องโน้นเรื่องนี้ พวกมึงดีหรือยัง บางคนก็เคยติดคุกว่าโกงเข้ามาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าโกงเขาแล้วก็ติดคุกก็ถือว่าได้ชดใช้กรรมแล้ว ออกมาจากคุกก็ไม่ได้โกงแล้วก็สามารถด่าได้ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดคุกยังโกงเขาอยู่ยังตบทรัพย์เขาอยู่อ่ะ แล้วมายืนเสนอหน้าไปด่าคนนู้นคนนี้ได้ มันก็ไม่น่าจะโอเคหรือเปล่าวะ นั่นแหละครับ อ่ะกลับมา ของเรื่องของเราเนี่ยเรื่องของคุณสามารถเนี่ย จะเป็นดาวรุ่งจะมีอนาคตในแวดวงการเมือง เพราะว่าถ้าเขาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็สามารถทำให้พรรค จริงๆไม่ได้สสเยอะหรอก ขอสสสัก10 คนเนี่ย ก็มีสิทธิ์ได้เป็นรัฐมนตรี ก็จะเป็นรัฐมนตรี ว่าการ1ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย1ตำแหน่ง คนสามารถก็อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยก็ได้ ในสมัยหน้า มันทุกอย่างมันจบไปเลยจบสิ้นไปเลย มันคดีของทนายตั้มคดีฟอกเงินเนี่ยมันเป็นคดี ที่แรงนะส่วนไอ้คลิปเสียงที่ไปตบทรัพย์นั่น ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงก็บอกว่ากูไม่ได้ตบทรัพย์กูยังไม่ได้รับตังค์ เป็นเสียงกูจริง ก็ยังพอกระก้อมแก้มรอดไปได้ แต่ถ้ามาเจอฟอกเงินและคนใกล้ชิดเป็นพยานตัวสำคัญเนี่ย รอดยาก ผมก็อยากฝากทุกคนว่าถ้าเกิดว่าตัวเองไม่บริสุทธิ์จริงๆนะ อย่าไปปะทะกับทนายตั้ม ถ้ามีแผลหน่อยทนายตั้มแม่งเอาแบบ เอาไม่กัดเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยเลย จริงๆเพราะฉะนั้นต้องนิ่งๆเฉยๆอยู่ธรรมดานี่ไปขู่ว่าจะฟ้องเขาอย่างเงี้ย และคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันไปไม่ต้องไปขู่ใครเขาหรอกไม่มีใครเขากลัวหรอก มันก็แก้เป็นกล่าวเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงนะกูจะฟ้องมันฟ้องคดีอะไรคดีหมิ่นประมาทมันเป็นคดีแบบแม่งจิ๊บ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 ขำขำ นะพรรคพวกผมเนี่ย ไปนั่งคุยกับเขา ผมแม่งเป็นพวกเด็กละอ่อนเลย มึงโดนคดีอะไรวะหมิ่นประมาทครับโอ้โห อะไรพี่โดนคดีอะไรครับ ฉ้อโกง ติดคุก20 ปี พี่โดนคดีอะไรครับ เขาหาว่าผมฆ่าเขาหาว่าผมฆ่า ติดคุกตลอดชีวิตแล้วพี่ฆ่าจริงไหม ก็จริง แต่ละคน บางคนก็โทษประหารชีวิต ไปนั่งคุยกับเขาแต่ละคน ชิบหายเราแม่ง พอดีหมิ่นประมาทพี่โอ้โหหน้าตาแม่งอย่างกระโจงโดนคดีแม่งหมิ่นประมาทกูขำตัวเองว่าชิบหายคดีมันไม่สมกับตัวกูเลย <laughs> หน้าตรงนี้ต้องแหมต้องโดนคดีแม่ง พยายามฆ่าเงี้ยพอได้ฮะ หรืออะไรก็ไม่รู้ให้แม่งโก้กว่านี้หน่อย <laughs> โอเค นั่นก็คือเรื่องที่อยากจะ เล่าให้ฟังว่าสมัยนี้นะครับ ไปทำอะไรแบบนี้มันยากมาก จะไปตบทรัพย์เขาจะไปทำ แชร์ลูกโซ่จะไปทำพนันออนไลน์จะไปทำเรื่องค้ามนุษย์จะไปทำเรื่องยาเสพติดแม่งยากคำว่ายากคือรอดยาก เดี๋ยวนี้แม่งยากจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าทำเลยครับมันเป็นระเบิดเวลาสำหรับตัวเราเอง ไม่ต้องทำหรอกครับเป็นนักการเมืองแม่ง ไม่ต้องมีตังก็เป็นได้ ไม่ได้เราก็ใช้อุดมการณ์ของเราเนี่ยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ช่างหัวแม่มัน ก็เท่านั้นเองนะ เพราะได้ไงมันมาเจออย่างนี้มันก็ต้องติดคุกติดตาราง อยากเป็นสสอยากเป็นรัฐมนตรีแต่แม่งก็เสือกต้องไปอยู่กรมราชทัณฑ์ ไปติดคุก นั่นแหละ นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมทำกองทุนอิสรพลนะครับ เดี๋ยวปลายปีเนี่ยจะจัดงานเพื่อจะระดมทุน ขอสัก100,000 บาท เพื่อจะไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้ และก็หมาจรจัดครับตอนนี้ นำ รูปพ่อปู่ศรีสุทโธครับ เพื่อที่จะให้บูชาทำพิธีใหญ่ปลุกเสก ในงานไหว้ครูปู่ใหญ่ ขลังมากที่วัดใหญ่ คนที่ไปบูชาต้องยิ่งใหญ่ เอาไปบูชานะครับ290 บาทครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลครับผม เข้ามาแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ปีนี้น่าจะครบ 300,000 ผู้ติดตาม ขอบคุณมากๆเลยจริงๆแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะครับ เป็นถ้วยเกรดพรีเมียม แล้วมาทำกระถาง แกะลายแบบสวยงามเป็นงาน ศิลปะเป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand คิดดูตูดอะ ตูดยังทำเลยเพราะมันวางอยู่ตรงนี้มันไม่มีใครเห็นหรอกแต่คนทำเนี่ย เขา ปล่อยผ่านไม่ได้ นั่นแหละครับใช้เวลา3 ชั่วโมง ขาย290 บาทครับ ถ้าเกิดไม่ปลูกต้นไม้ไม่ปลูกแคนตัสไม่ปลูกพลูด่างก็เอาไว้ใส่ ปากกาดินสอคัตเตอร์ก็ได้ตั้งไว้โต๊ะทำงานนะครับผมช่วยซื้อกันด้วย ซื้อหลายๆใบก็ดีนะถ้ามีเงินเยอะหน่อยก็ช่วยกันหน่อยอันนี้เข้าช่องกริชโพสต์ชาแนลผมบอกว่าผมจะไปขึ้นศาล อาญารัชดาวันที่21ปรากฏว่าจำวันผิด ทนายบอกว่าวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะ จำวันผิดซะอย่างนั้นโอเคครับผม กีการเข้ามาได้ครับทาง Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะบอกว่า อย่ารีบรวยอย่ารีบร้อนรวย จนต้องไปทำอะไรที่แม่งผิดพลาด มันอาจจะรวยหรือไม่รวยก็ได้ แต่ มันอาจจะติดคุกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆรวยทำงานที่สุจริต ดีกว่า ครับผม ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี